ครับต่อจากนี้ไปก็กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
มูลนิธิหลวงตาน้อยนะครับ ดร.วิรัญยุพา ณ สงขลา กล่าว ถวายพระพรนะครับ
ค่ะ กราบเรียนคณาจารย์ทุกท่านแล้วก็ คณะกรรมการบริหารมูลนิธิหลวงตาน้อยนะคะ วันนี้ก็ เป็นวันพระราชสมภพของพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบซึ่งเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เราเคารพบูชาแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยว จิตใจของปวงชนชาวไทยทุกคนนะคะ เราเป็นองค์กรเอกชนแต่ก็ต้องแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญยิ่งนะคะ เป็นวันมหามงคลนะคะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิรเกล้าบดินทรางกูลเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรม ราชวโรกาสนะคะ ขอให้พระองค์ ทรงมีพระชนมาพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นขวัญและกำลังใจของพระสงฆ์นิกรของปวงชนชาวไทย ตลอดไปนะคะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ดอกเตอร์วิรัญยุพา ณ สงขลาประธานมูลนิธิ ตัวแทนคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่จิตอาสามูลนิธิหลวงตาน้อย องค์กรสาธารณประโยชน์
ขออนุญาตนะครับกล่าวบทอาสนวาทถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท บรมนาถพระปรมินทร์ปิ่นสยาม มหาวชิราลงกรณ์ปกเกศเกล้าเรืองพระนาม ทั่วเขตคามร่มเย็นด้วยพระบารมี พระครองไทยด้วยธรรมนำสู่สุข เหล่าพระสงฆ์นิกรนิราศทุกทั่วถิ่นที่ ทรงธำรงพระราชปณิธานแห่งความดี พระภูมิคือพลังแห่งของไทย ยี่สิบแปด กรกฎาคมวาระดิถี ขอพระนฤบดีศพสุขทุกสมัย สถิตเป็นขวัญเกล้านิรันดร์ไป พระจอมชัยขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้าคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่จิตอาสามูลนิธิหลวงตาน้อยองค์กรสาธารณประโยชน์ นะครับ
พระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ วชิรเจ้า วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบันของประเทศไทย นับเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี พระราชสมภพวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ดจุดสี่สิบห้า น.สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จึงประสูติ พระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระองค์มีพระเชษฐภคินี คือทูลกระหม่อม หญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริ วัฒนพันนวดี และมีพระกนิษฐาภคินี พระพระกนิษฐาภคินีสองพระองค์ คือสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จ พระเทพ รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่าง พระวัฒนะวรกษัตริย์ วรกษัตริย์ ราชนารี พระนามวชิรา <coughs> พระนามวชิราลงกรณ์นั้น กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงตั้งรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการ คาดการณ์ว่า พระองค์จะทรงขึ้นครองราชย์สืบต่อทันที แต่ทรงผัดผ่อนไปก่อนเพื่อ ให้เวลา ผู้คนไว้อาลัยพระราชบิดา กระทั่งวันที่หนึ่งธันวาคมของพระองค์ย้อนหลังไปถึงวันสวรรคต พระราชบิดาเนื่องด้วยพระชน
นะครับก็ถือว่าพิธีการในนะครับประมาณนั้นนะ
บุญญาดิเล
อ่าช่วงนี้ก็ อ่าร้องร้องไปได้ครับร้องไปกับเพลง
เอ
บรมจักรี พระสยามิน ยศยิ่งยง เป็นศิลาพระพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงสิริ ดัง หวังว่าหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย